ในขณะที่ผมอายุ 21 ปีและมีแฟนอายุ 20 เราทั้งสองมีความสัมพันธ์ทางไกลกันเนื่องจากเหตุการณ์ที่โชคร้ายเธอมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันมา 6 ปีแล้วเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนพวกเขาพบกันในกลุ่มเพื่อนผมไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าผมเองก็เจอกลุ่มเพื่อนบ้างเป็นครั้งคราวแฟนของผมรู้สึกใจบางต่อเขาตลอด 4 ปีที่ผ่านมาซึ่งผมกับแฟนคบกันมา 3 ปีในระหว่างที่มีการ meeting ครั้งนั้นแฟนของผมกับเพื่อนคนนั้นก็ดื่มเหล้าและเธอสับสนทางอารมณ์และจูบเขาหลังจากนั้นเขาทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันอีกแฟนของผมได้สารภาพกับผมทั้งหมดและไม่แน่ใจว่าผมจะรู้สึกอย่างไรเพราะมันเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดคอมเมนต์หนึ่งเล่าว่ามันอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นมากกว่านั้นเธอไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดหรืออาจจะจริงทั้งหมดแต่ครั้งหน้าคุณจะมั่นใจได้อย่างไรถ้าเธอไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนอีกถ้าอย่างนั้นคุณก็ดูเหมือนแฟนจอมบงการคุณยังอายุน้อยยังหนุ่มยังแน่นไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ระยะไกลคุณน่าจะเลิกกันเพราะสุดท้ายโลกจะเหวี่ยงให้เรามาเจอใครสักคนมากกว่าที่มันควรจะเป็นนอกจากเรื่องนอกใจแล้วฉันก็โอเคกับคำขอโทษของเธอเพราะบางครั้งก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกคุณยังเด็กมากจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายที่เธอคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลิกกับเธอเลยเพื่อนมันเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลและมันจะไม่ดีขึ้นแค่รู้สึกเจ็บปวดตอนนี้แล้วก้าวต่อไปจะดีกว่าสำหรับคุณในระยะยาวอีกคอมเมนต์หนึ่งเล่าว่าแค่จูบดูเหมือนจะเป็นพื้นที่สีเทาสำหรับหลายๆคนเมื่อพูดถึงเรื่องการนอกใจแต่ความรู้สึกของคุณนั้นถูกต้องอย่างแน่นอนหากคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถไว้ใจเธอได้อีกต่อไปไม่มีทางแน่ใจได้ว่าความผิดพลาดจะไม่เกิดขึ้นอีกฉันและสามีเริ่มต้นการเดินทางไกลทั่วประเทศและไม่มีใครในพวกเรารู้สึกสบายใจที่อีกฝ่ายทำอย่างนั้นเพียงเพราะคุณไม่ได้อยู่กับคู่ของคุณทุกวันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณมีไฟเขียวที่จะทำพลาดมันไม่ต่างอะไรกับการอยู่ร่วมกับคู่รักและพัฒนาความรู้สึกต่อคนอื่นแล้วคุณและคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กดถูกใจและกดติดตามขอบคุณครับ